นะครับ แล้วก็เชิญ ทุกๆสาขาเลยไม่ว่าจะเป็นเซเลบไม่ว่าจะเป็น KOL ไม่ว่าจะเป็นดาราต่างๆนะครับ ก็ มาแชร์ประสบการณ์กับร้านโปรดของตัวเองนะครับ ผ่านแพลตฟอร์มมิตรชวนกินนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาเปิดตัวกันวันนี้นะครับ ที่ลานพาร์คพารากอนก็จะมีอีเวนต์ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ แต่ว่าก็สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 50 ร้านนะ 50 เซเลบ50 ดารา 50 ร้านนะครับ ก็มีรีวิวกันไว้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเก็บไว้ได้ด้วย ก็หวังไว้อย่างยิ่งว่ามันจะเป็นแพลตฟอร์มที่เราให้เราได้มาแชร์เรื่องดีๆ ที่เกี่ยวกับอาหารแล้วก็เป๊ปซี่ด้วยกันครับผม
อยากให้ช่วยพูดถึงความพิเศษที่แต่ละร้านที่เราคัดเข้ามาค่ะเราคัดเลือกจากอะไรยังไงบ้างอะ
ครับคือจริงๆจริงๆจริงๆเราไม่ได้เป็นคนเลือกนะครับ เราก็เลือกทางศิลปินดาราเซเลบริตี้นะครับแล้วก็ KOL ต่างๆเนี่ยเป็นคนเลือกมา คิดว่าน่าจะเลือกจากประสบการณ์ที่ดีจริงๆ เพราะว่าเลือกได้แค่ร้านเดียวก็จะเลือกร้านที่ดีที่สุด ที่ตัวเองไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็จะประทับใจครับผม
กัปตันค่ะวันนี้ได้มาร่วมงานแคมเปญพิเศษของเป๊ปซี่รู้สึกไงบ้างคะ
ครับ รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้นะครับ เพราะว่าทำรายการอาหารอยู่แล้ว แล้วก็มันก็มีบางครั้งครับที่ว่าเราอยากจะแชร์ร้านอาหารให้มันกว้างขวางขึ้น อยากจะชวนคนที่ยังไม่รู้ว่ามีร้านนี้ตรงนี้อาจจะอยู่ใกล้บ้านหรือไกลคุณ แต่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของ choice ในการที่แบบให้ทุกคนมี choice ในการเลือกร้านอาหารมากขึ้นด้วยครับ
คิมจ๋าวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ดีใจค่ะที่ได้ร่วมแคมเปญนี้นะคะ ก็ได้มีแนะนำร้านไปนะคะก็จะเป็นยำยำพาสต้า and ทาปาสค่ะ ก็จะเป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะคะเพราะว่าชื่นชอบร้านอาหารอิตาเลียนด้วยชอบกินอาหารอิตาเลียนค่ะ ก็ยังไงก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ วันนี้ก็จะมีงานจากวันนี้จนถึงวันที่ 15 ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
และเจมมาล่ะคะ
ครับก็ดีใจครับเพราะว่าผมชอบกินอยู่แล้วแล้วก็ ที่ได้ยินคำว่าเป๊ปซี่เนี่ยแน่นอนว่าต้องกินอร่อยแน่นอนก็เลยอยากจะ สามารถที่มาแนะนำร้านอาหารที่เราชอบให้กับทุกคนให้กับเพื่อนๆของเราครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเข้ามาติดตามได้นะครับมีทั้งหมด 50 ร้านนะเพราะว่ามีพวกเรา